และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดแรกนะครับเกาะ9และผมจะลองนะครับ Free Dive ครั้งแรกในชีวิต เย้ สิ่งที่อยากจะให้เห็นคือน้ำโคตรใสฮะขอใช้คำนี้ว่าโคตรใส อะไรนะ เอ้ย เย้สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตวันนี้นะครับเราอยู่ที่พังงาตอนนี้เราอยู่ท่าเรือทับละมุนะครับบอกเลยว่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะไปเกาะสิมิลันกันนะครับซึ่งเป็นเกาะที่ค่อนข้างไกลเป้าหมายของเรานะฮะเราจะไปดำน้ำกันเป็นครั้งแรกของการเนสนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่จะไป free diving
กลัวหายใจไม่ออก
ฮะ
กลัวหายใจไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีคนสอนลูกพร้อมไหมล่ะ Are you ready?
อันนี้ลงดำน้ำคนเดียวดีกว่าตอนนี้กลัว
ไปด้วยกันดิ
ไม่ กลัวหายใจไม่ออก
อ้าวไปเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะว่าวันนี้จะยากง่ายยังไงนะครับผมการเดินทางของเรานะครับเราก็ออกจากโรงแรมนะครับจากทางฝั่งของเขาหลักก็เดินทางมาที่นี่ทับละมุประมาณสัก45นาทีนะครับก็มาถึงที่ Love Andaman นะครับ Love Andaman เนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่าง
แล้วเดี๋ยวหาเรือดำน้ำก่อน
ได้ฮะ Love Andaman นะครับที่นี่ก็บอกเลยว่ามี service ครบทุกอย่างเลยนะฮะเพียบพร้อมจริงๆนะครับจะเอาอะไรเขาจัดให้ได้หมดนะฮะ ไป อ่ะพายจูง daddy ไป แล้วก็มาถึงนะคุณมิวกี้ก็จัดเต็มไปก่อนแล้วนะฮะกับการช้อปปิ้งและนี่ก็คือชุดของเรานะฮะพ่อลูกที่ได้มาจากการช้อปปิ้งในวันนี้อันนี้คือรองเท้าอะไรฮะ
สำหรับใส่กันแมงกะพรุนทรายหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะบาดเท้าเรา นี่ไงด้านล่างมันเป็นแบบใช่
อ๋อเป็นพื้นแบบนี้
ที่คิดว่าการเนสจำเป็นมาก
คุณผู้หญิง
การเนสชอบสีไหนลูก
กับคุณหนู คุณผู้หญิงคุณหนู
การเนสชอบสีเขียวเนาะ
นี่นะครับใครที่ไม่ได้เตรียมของอะไรมานะที่นี่มีหมดนะครับ และถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปลุยกันเลยกับเรือวันนี้ Love Andaman นี่คือคุณเอมี่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ขออนุญาตดูแลค่ะค่ะรู้สึกเกรงใจมากๆเลยเพราะว่าเราเตรียมเรือลำเล็กเอาไว้ให้อะค่ะไม่รู้จะแบบว่าจะถูกใจกันหรือเปล่า
ครับ ฮะ
เดี๋ยวเชิญดูลำนี้ได้เลยค่ะ
นี่คือเรือของเราทั้งลำนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เล็ก
private
ใช่เล็กมากวันนี้เดินทางมากี่ท่านนะคะ
8
8ท่านซึ่งปกติลำเนี้ยค่ะเรือลำเล็กๆลำเนี้ยเราใช้ดูแลลูกค้าเนี่ยวันหนึ่งประมาณ60เกือบ70ท่านเลยค่ะ แต่วันนี้ยกให้8ท่านนั่งนะคะนี
โอเค ไป
่
สวัสดีครับโอ้โห
โอเค
ฮึบนี่นะฮะนี่คือเครื่องยนต์4เครื่องเลยฮะอย่างนี้ไปถึงเร็วแน่ นี่คือคณะทัวร์ของเราในวันนี้ เย้8 คนนะฮะ เรือลำใหญ่ขนาดนี้ ลุย
ลุยเลยค่ะ
จุดแรกที่เรามาถึงนะฮะเราก็จะมาที่เกาะ 8 นะครับ เกาะ 8 ของสิมิลันนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวเกือกรูปรองเท้า แต่ฝรั่งเรียกว่าอะไรนะ Donald Duck Bay เพราะปากเหมือนโดนัลด์ดัก ปากเป็ดเอาแล้วแต่มองนะฮะ จะเป็ดหรือจะรองเท้าเอาเลือกเอา แต่คือที่เดียวกัน นอกจากตรงนี้จะเป็นเป็ดแล้วนะ สิ่งที่อยากจะให้เห็นคือน้ำโคตรใสฮะ ขอใช้คำนี้ว่าโคตรใส ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะ ให้รีบมา เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อย น้ำใสที่สุดนะฮะ ใสจริงๆ นี่โอ้ปลาเยอะมากนะฮะ ปลาสวยไหมครับ และตรงนี้ ติดกันเลยนะฮะกับเกือกก็คือจะเป็นหินเรือใบนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันไปหินเรือใบ โอ้โห เป็นทั้งช่างภาพและเป็นทั้งสไตลิสต์แล้วก็เป็นทั้งไกด์แล้วก็เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
<laughs> โอ้โห
แต่มันก็คล้ายๆเหมือนนกนะ
มันเหมือนอะไร
คล้ายๆเหมือนนกนะ
เอ้ามันไม่ใช่นกเหรอ
แต่มันก็เหมือนนกนิดนึง
เหมือนนกแค่นิดเดียวเอง
ใช่
เอ้าแล้วที่เหลือเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนนกนิดนึง
<laughs> ซ้ายมือซ้ายมือมานี่เร็ว นี่ไงมันวิ่งอยู่ในนี้ นี่ไง3 ตัวเห็นปะ
มันก็วิ่งไล่กัดเฉย
มันวิ่งไล่กัดกันเฉยเลยนะ จริงๆเนี่ยสิมิลันมีทั้งหมด9เกาะนะครับและสิมิลันก็แปลว่าเลข9ในภาษามาลายูนะตอนนี้กลายเป็นหาดส่วนตัวของเราไปแล้วนะครับทรายคือสวยมากอ่ะ เนี่ยทรายคือร่วนสุดๆน้ำคือสวยตามคำล่ำลือจริงๆนี่นะครับและจุดนี้คือเราเดินมาได้เลยนะฮะ ดูดิ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะฮะ ปูก็คืออยู่ตรงนี้ตามโขดหินเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นไงครับสัมผัสแรกที่เหยียบสิมิลัน
ทรายนุ่มมาก แล้วคือเมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำมาคือน้ำไม่คันเลย แต่แนะนำนิดนึงนะคะว่าคนที่จะขึ้นไปบนนู้นน่ะ ควรซื้อรองเท้าอย่างนี้ตั้งแต่ตรง Love Andaman คู่นี้ love มากละ150
<laughs> เอาไว้ใช้เดินบนทรายก็ได้นี่และพื้นเนี่ยมันจะมีกันลื่นด้วย และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดแรกนะครับเกาะ9จุดนี้เราก็จะ snorkeling ก็ได้และผมจะลองนะครับ Free Dive ครั้งแรกในชีวิต ที่สำคัญนะฮะเนื่องจากทีมงานบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมฮะเลยส่งบอดี้การ์ดมาดูแลนะฮะไม่เยอะเลยครับ
ไปลบได้เลยนะคะเนี่ย
บอดี้การ์ดพาเราไป free dive กันนะฮะ
เย้ Love Andaman ดูแลเราดีมาก สุดๆ
ไปลุยกัน
ไปค่ะ
โอเค เวลาที่เราลงเนี่ยเรายังไม่ต้องเคลียร์จมูกก็ได้ใช่ไหม
ให้เรารู้สึกเจ็บจมูกก่อนเจ็บหูก่อนแล้วเราก็เคลียร์จมูก
ลองดู
ถือว่าลงสวยค่ะดี
พอได้นะ
แต่ต้องพยายามแบบ
มันเริ่มเปิดหู
ก็เลย
พอลองอึบนิดนึงแล้วมันอึบไม่ขึ้นก็เลยขึ้นก่อนดีกว่า
โอเคแต่ตอนขึ้นมาปุ๊บให้พ่นน้ำออกไม่งั้นเดี๋ยวน้ำลงคอ แต่ว่าอย่างหนึ่งเทคนิคเวลาเราขึ้นมาเราต้องมองไปข้างบนนิดนึง
โอเค
ทีนี้เวลาเราลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ให้ลงแบบ ประมาณอย่างนี้เลย
ให้ลงกดเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
โอ้โห สมอบกแข็งแรงมากนะฮะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลมทะเลแรงมาก อะไรนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะซีนะครับผมของหมู่เกาะสิมิลันนะครับเป็นเกาะที่สวยสมบูรณ์มากๆอีกหนึ่งเกาะนะครับแล้วก็เราจะมาแวะกินข้าวกันที่เกาะนี้
เขาสามารถทำจัด catering ให้เราได้ในพริบตา
ใช่
มีทุกอย่างเลยค่ะ เมนูเป็นอะไรคะ
เมนูเดี๋ยวเรามา
โอ้
Unbox ครับผม
unbox กัน
โอ้โห
โห
นี่
เฮ้ยดูดี
สมกับเป็นทัวร์พรีเมียมจริงๆนะฮะ Love Andaman ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ดูสิ
กุ้งกระเทียมกะเพราปลาหมึกนะฮะ
อันนี้คือ
เป็นเนื้อปลาบดแล้วก็มาชุบแป้งทอดค่ะ
เนื้อปลาบดชุบแป้งทอดนะฮะแล้วก็ต้มยำ จัดเป็นเซตแบบนี้เลย
อุ้ยเก๋มาก
อาหารของเด็กน้อยเย้โอ้โหมีเกี๊ยวมีไส้กรอก
เดี๋ยวให้น้องเลือก หนึ่งลูก
แม่น่ากินไหมหิวไหม
ที่ข้าวกันแล้วหนึ่ง
แต่ต้องให้เสบียงนะคะ
นั่งกินไปก็มีชมนกชมไม้ นี่ชุดที่เท่าไหร่แล้วครับ
คือว่าแวะทุกเกาะเราก็ต้องมีชุดทุกเกาะ
โอ
ที่มันไม่ซ้ำกัน
้ ครับ
เพราะเราคืออินฟลูเอนเซอร์ตัวแม่
สิมิลันมี9เกาะ
ชุดก็9ชุด
โอ้โห
ไม่พอเดี๋ยวอีกชุดเอมมี่
ได้เลยค่ะเดี๋ยวถอดชุดนี้ให้เลยค่ะ
พร้อมลุยคุณมิกกี้อยู่ไหนคุณมิกกี้ ไปกับพี่เอมมี่เหรอ โอเคไป เย่ ลงไหมล่ะ ฮัลโหล เก่งจังเลย
ฮัลโหล ปลาอะไรบ้าง มีตัวเดียวเลยเหรอ หมึกเหรอ เอา ขากลับนะครับระหว่างที่เราจะมาถึงเรือเทียบฝั่งนะฮะเราก็มีเปี๊ยะแสนอร่อยนะครับผมของ Love Andaman เป็นขนมของว่าง และเราก็เจอเรือลำนี้ฮะ เป็นเรือประมงเดี๋ยวไปดูกันว่ามีปลาอะไรบ้างโอ้โห เอาครับ ได้แล้วครับอาหารเย็น เรื่องของเรื่องคือวัน
อันนี้ประมงค่ะประมงค่ะ
ประมงสิเนี่ยประมงเนี่ยเห็นตกปลาอยู่ต้องเป็นประมงอ๋อปลามง
ค่ะปลามง
ปลาม งปลามงกับปลาหมึกนี่คือใหญ่มากเนี่ยตัวหนึ่ง2 โลได้เนี่ย วันนี้เราไปหมู่เกาะสิมิลันนะฮะเป็นพื้นที่ของอุทยานห้ามตกนะครับถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ห้ามตกห้ามจับห้ามกินเลย เราต้องมาแถวชายฝั่งนี้ฮะ มื้อเย็นเย็นนี้ เป็นไงฮะขนมเปี๊ยะ
อร่อยมาก
มาดามยูมาดามยู
ไข่แดงไม่มีลูกอ่ะ มันแบบเปียกแม่
ลงมายังมีไอศครีมอีกโอ้เอ้ย นี่โอ้โห มะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะแก้วเมาคลื่น กระเพาะปลา แล้วก็มีผัดไทยนะครับผมแล้วก็มีเครื่องดื่มพร้อมขนมพร้อมทุกอย่างนะครับผม และนี่คือปลามงของเราวันนี้นะครับเกือบโลครึ่งนะครับตัวนี้ เอามาทอดกระเทียม นี่นะฮะปลาหมึกของเรานะครับ2 กิโลตอนนี้ย่างมาอยู่ที่นี่แล้วโอ้โห ส่วนปูนะฮะวันนี้มีทั้งปูเนื้อแล้วก็ปูไข่มาอีกแล้วแน่นๆนะครับแน่นๆนี่ แล้ววันนี้นะครับเรามีแมงดาทะเลเป็นๆนะครับนี่ยำไข่แมงดาอีกครั้งว่าเป็นๆถ้าดูจริงๆนะฮะเม็ดนะครับจะคล้ายกับคาเวียร์นะครับแต่ไม่ใช่นะฮะมองเผินๆนะฮะเม็ดแบบนี้เท่ากับเม็ดคาเวียร์เลยนะฮะแม่ครัวคนเดิมสุดสวยประจำร้าน
ร้านอาหารแหลมป้อมซีฟู้ดค่ะ
โอ้โหโปรโมทอีกแล้วแน่นอนการันตีครับผม
โปรโมทอีกแล้ว ไม่สดไม่คิดเงินนะคะ